นักกษัตริย์ปีชวดในปีหน้านั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวโหรเอกจะทำนายด้วยคัมภีร์อี้จิงด้วยไพ่อี้จิงครับผม ติดตามรับชมได้เลยครับ วันนี้นะครับมาด้วยฟอร์มที่8นะครับผมถือไพ่อี้จิงนะครับวันนี้เราจะมาทำนายด้วยวิชาอี้จิงนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์โบราณกว่า 6,000 ปีกับทางจีนนะครับเริ่มต้นด้วยนักกษัตริย์นะครับที่เป็นปีชวดเลยครับคนปีชวดในปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ที่เปิดมานะครับก็คือไพ่ Received Power นะครับไพ่เบอร์ที่2นะครับแปลว่าคุณกำลังมีเกณฑ์ที่ดีนะครับในช่วงปีหน้าครับเป็นช่วงที่คุณจะต้องเตรียมพร้อมรับความอุดมสมบูรณ์นะครับในเรื่องของการงานความรักและการเงินครับมีสิ่งต่างๆที่เข้ามามากมายเลยนะครับเป็นเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนปีชวดอย่างมากเลยนะครับสำหรับรายละเอียดแล้วนะครับสำหรับคนปีชวดนะครับก็คือว่าจงรู้จักใช้ความอ่อนน้อมจะนำพามาซึ่งความสำเร็จดุจดังแม่ม้าที่ได้อุทิศฟูมฟักเลี้ยงดูลูกในฤดูใบไม้ผลิแม้ว่าจะยุ่งยากแต่ก็จะได้พบกับบุคคลที่พึ่งพาอาศัยได้และยื่นมือมาคอยช่วยเหลือผลตอบแทนที่ได้จะเอาเป็นรางวัลจากความอดทนและความพยายามในปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะครับก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คืออดทนและเพียรพยายามครับแม้ว่าในปีนี้อาจจะยังไม่ปังครับปีหน้านะครับปังแน่นอนครับสำหรับคนปีชวดนะครับในคัมภีร์อี้จิงครับผม
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ